สวัสดีครับผมสวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel ครับ วันนี้ก็จะมาเปิดราคาควายครับผม สถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมบ้านพลับตำบลบ้านผือ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับผมอยู่คอกของ ไอสันนะครับ สวัสดีครับไอสันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ควายตัวนี้มีชื่อบางไหนครับ
แม่อ้วนครับผม
แม่อ้วนนะครับ แม่อ้วนเป็น
น้องวันศิลป์
กับลูกชื่อวันศิลป์นะครับ
เกิดวันศิลป์พอดี
เป็นควายเชื้อสายมั่งไหนนี่ครับ
เป็นควายบ้านๆนี่แหละครับทับพอบ้านๆเท่านี้แหละ
เป็นควายบ้านๆครับพ่อบ้านๆนะครับ โอ้ทองเพิ่นยังใหญ่อยู่เนาะ ขึ้น
ออกลูกได้เดือนกว่าๆ
เดือนกว่านะครับ
ออกวันที่15พฤศจิกา
ครับ เลี้ยงควายมาโดนไปครับนี่
บ่โดนครับได้บ่กี่เดือนครับผม
ปกติเราเลี้ยงอยู่ป่ะครับ
ปกติก็เลี้ยงอยู่ครับถ้ามาเฮ็ดงานบ้านนี้ก็ กลับมาอยู่บ้านมาเลี้ยง
กลับมาอยู่บ้านมาเลี้ยงใหม่นะครับผม
กลับมาเลี้ยง
เดี๋ยวเบิ้งรอบๆตัวนะครับผม ความสูงอยู่หลายมันไหนครับ
ความสูงบ่ครับ
ความสูงควาย
ความสูงก็อยู่ที่ประมาณ130แล้วครับ
ประมาณ130นะครับผม ความสูง130
ลูกตัวผู้ครับ
ลูกนอกภูนะครับผม
แต่แม่ท้องยังว่างอยู่
มันมีท้องว่างนะครับ อุดมทัศนีควายไทยนะครับมีให้เห็นนะครับ ตาแต้มนะครับ มีอ่องคอนะครับ เลือกผ้าวครับ เล็บดีเนาะ
เล็บดีครับ เล็บง่ายดี
เล็บดี ท้ายรอบๆตัวนะครับ ลูกเดือนกว่า
15มกราก็เต็ม2 เดือน
15มกราเต็ม2 เดือนนะครับ ลูกกับกำลังเป็นแต่สร้างครับวันดีอยู่ครับ ตัวผู้ มีถ่ายแม่นะครับ พอพันกับบ้านๆเนาะ
ครับพอพันบ้านๆตัว7-8 หมื่นบ้านเฮานี่ละ
80,000เปิดราคาไว้หลายไปไหนครับ แม่ลูก
ได้55ครับผม
55นะครับผม
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองได้นะครับผม
ใจเอาไปเลี้ยงเว้ากันได้ก็ ลดให้ครับผม
ลดได้อีกนะครับ
ลดได้อยู่
ราคาเกษตรกรแบ่งปันนะครับผม
ครับ
55 เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับผม
063
063
924
924
4239
4239 ครับผม
ครับ อยู่บ้านพับ
ไพศาลบ้านพับบ้านพับบ้านผือนะครับผม
ครับ โอ้เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายนะครับผม บ่ค่อยได้มาเปิดทางนี้นะครับ ทางบ้านผือเฮานะครับ
ชาวบ้านเขาบ่ค่อยมีผู้เลี้ยงเท่าใด
บ่ค่อยมีผู้เลี้ยงเนาะ
ครับ
ครับผมสนใจนะครับ ผมอยากได้ควายไปเลี้ยงนะครับ ผมหรือว่า อุปกรณ์การเกษตรไว้ไปตัดหญ้าอยู่ไร่อยู่สวนนะครับ ผมไปกินหญ้านะครับก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ผมราคากับเกษตรกรเอื้อมถึงได้นะครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ FC ช่องอึดเวียก Channel ครับผมที่รับชมคลิปของผมอยู่นะครับ ผมก็ฝากกดติดตามนะครับ ผมรายใหม่นะครับ ที่เขามาชมมาเบิงนะครับ ผมติดตามช่องของผมให้แน่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ